กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเจ้าขา ผู้อยู่ทางใกล้และก็ทางไกล ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องจ๋า กราบสบายดีพี่น้อง FC ทางฝั่งลาวเนาะเจ้าค่ะ ที่กำลังเบิ่งหรือว่ากำลังรับชมอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบพ้อกับผู้ข้าตอนเที่ยงๆ สวยๆ พี่น้อง ว่าสิถ่ายคลิปแต่เช้าเด้ ย้านงัวออกลูกพี่น้อง แล่นไปแล่นมา แล่นไปแล่นมา ทั้งงัวน้อยแล่นขึ้นหนทาง ก็เลยเป็นเที่ยงเป็นบ่ายจั่งมาได้ถ่ายพี่น้องจ๋า ตอนแรกว่าสิไปถ่ายคลิปอยู่คอกงัว โอ้ย ย้านพี่น้องขี้เดียดขี้งัว <laughs> ก็เลยมาถ่ายอยู่ที่นี่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผู้ข้าก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกระทงพี่น้องจ๋าเนาะ จักหน่อยก็สิฮอดวันลอยกระทงแล้วพี่น้องจ๋า เป็นไอเดียสำหรับเฮ็ดขาย เฮ็ดลอยเอง เฮ็ดให้ลูกให้เต้าเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเฮ็ดไปแข่งไปประกวดเนาะพี่น้องเนาะ กระทงมื้อนี้ผู้ข้าสิบ่ใช้ใบกล้วยเด้อเจ้าค่ะ แต่ผู้ข้าจะใช้เป็นกาบกล้วยพี่น้องจ๋า ใช้กาบกล้วยเบิดเลยเจ้าค่ะ องค์ประกอบของกระทงมื้อนี้พี่น้องจ๋า กะบ่ฮู้คือกันว่าออกมาสิสวยงามหรือบ่สวยงาม เพราะว่าผู้ข้าเห็นเขาเฮ็ดแล้วงาม ผู้ข้าก็เลยอยากมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องจ๋าเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า พี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ข้าเนาะจ้า อันนี้ผู้ข้าได้เฮ็ดไว้เรียบร้อยเด้อจ้า จนอันสีมันอยากดำเลยพี่น้อง เวลามันเอาไว้โดนแล้วมันอยากดำ ผู้ข้าบ่ได้ใส่เกลือเด้อจ้า ปกติถ้าตัดแบบออกมาแบบนี้ต้องใส่เกลือไว้เด้อพี่น้องเด้อ แช่น้ำเกลือ แต่นี่เกลือข้อยเอาไปให้งัวกินเบิดแหละ เอาไปผสมน้ำให้งัวเบิดแหละพี่น้อง ก็เลยเบิด บ่ได้ซื้อเกลือมา ก็เลยบ่ได้แช่ ขอบด้านข้างมันก็อยากดำนิดนึงเนาะพี่น้องจ๋า หรือว่าไผสิเอาแช่สีผสมอาหารก็ได้เด้อจ้า ไผอยากได้เป็นสีก็แช่สีผสมอาหารพี่น้องจ๋าเนาะ อันนี้เอาออกไปก่อน ถามว่าตัวนี้ตัดแนวใด ก็ใช้กล้วยตัวนี้แหละจ้ะ กาบกล้วยตัวนี้แหละพี่น้องจ๋า แล้วก็มีแบบ แบบนี้เฮาก็ใช้ใบตองตัดเอาเลยพี่น้องจ๋า ใช้ใบตองตัดเอาให้เป็นแบบใบโพธิ์ลักษณะแนวนี้เด้อจ้า หลังจากนั้นเฮาก็เอาวางลงไปกับต้นกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ วางลงไปลักษณะนี้ คัตเตอร์อยู่ไสละบัดนี้ แล้วเฮาก็ใช้คัตเตอร์เนาะจ้า ในการแกะออกมาพี่น้องจ๋า มันสิบ่ถืกสาดข่อยบ่บัดนี้ <laughs> นี่พี่น้อง ใช้คัตเตอร์ในการแกะออกมาพี่น้องจ๋า แต่ผู้ข้าเฮ็ดนี้ ผู้ข้าเฮ็ดลอยๆ ไว้เด้อ ย้านมันถืกสาดพี่น้อง ในความเป็นจริงก็ต้องเอาซักหัวคัตเตอร์ลงไปเลยเนาะ ในความเป็นจริงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีมีดแกะสลักเนาะ ไผมีมีดแกะสลักก็ใช้เป็นมีดแกะสลักเอาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่จำเป็นต้องใช้คัตเตอร์ เพราะว่าคัตเตอร์นี่ยากกว่ามีดแกะสลักอีกเด้อพี่น้อง ยากกว่ามีดแกะสลักหลายเท่า มีดแกะสลักนี่มันจะมีความแหลมของปลายมีด แล้วก็มีความคมเนาะ ผู้ข้าได้มาผู้ข้าก็ต้องแต่งแบบ เพราะว่าอย่างผู้ข้าบ่ได้ใช้ปลายมีดซักลง ในความเป็นจริงต้องใช้ปลายมีดซักลงพี่น้องจ๋า อันนี้ผู้ข้าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ย้านมันถึกสาด ลืมไปว่ามีสาดมาฮองอยู่ แต่งให้เป็นลูกกีบกาบบัวเลยพี่น้องเด้นี่ ก็สิได้ลักษณะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ พอได้แบบนี้แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้พี่น้องจ๋า มันจั่งบ่แหล่บ่ดำเนาะจ้า ถ้ามันอยากแหล่เด้อ ใบหยวกกล้วยเฮาฮะ เฮาต้องแช่น้ำเกลือไว้ก่อนเนาะ หลังจากนั้นเฮามาเริ่มประกอบกระทงกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า กระทงนี่เฮาเฮ็ดเป็นสองชั้นเนาะจ้า กรณีที่เฮาเฮ็ดไปลอยพี่น้องจ๋า ให้ใช้เป็นต้นสโหน่เด้อจ้า เฮ็ดฐานกระทงข้างล่าง เพราะว่ามันจะมีขนาดใหญ่แน่ ถ้าใผมีต้นกล้วยใหญ่ก็ใช้เป็นต้นกล้วยก็ได้พี่น้อง เป็นสองชั้นซ้อนกัน แต่ต้นกล้วยจะมีความหนัก เวลาไปลอยอาจจะจมได้เนาะ ให้ใช้เป็นต้นสโหน่ ต้นสโหน่เขาสิมีเฮ็ดขายเรียบร้อยพี่น้อง เฮ็ดเป็นแผ่นแนวนี้ ขายเรียบร้อย บ่เกิน 20-30 ดอกพี่น้อง อันขนาดส่ำนี้นะ เนาะ ซั่นก็ 40-50 บ่เกินนี้ดอกนี่ ต้นสโหน่เนาะพี่น้องเนาะ มันจะเบาเนาะจ้า แต่มื้อนี้ผู้ข้าสาธิตให้พี่น้องเบิ่งก็ใช้เป็นโฟมเด้อจ้า ใช้เป็นโฟม ข้างบนนี่ใช้เป็นต้นกล้วยเด้อจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดเป็นสองชั้นลักษณะแบบนี้เนาะจ้า พอเฮาได้กีบเสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า บัดนี้เฮาก็สิมาเริ่มประกอบกันเลยเด้อจ้า ประกอบเลยพี่น้องจ๋า ประกอบก็แล้วแต่ ไผอยากได้เป็นบัวคว่ำก็เอาบัวคว่ำ ไผอยากได้บัวหงายก็บัวหงายเด้อจ้า แต่มื้อนี้พัชชาจะเลือกใช้เป็นบัวคว่ำพี่น้องจ๋า เนาะ อันนี้ก็คือคว่ำลงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ คว่ำลงอย่างนี้เด้อจ้า เรียงไปเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า สิ่งที่ขาดไม่ได้คือตะปูเข็มเด้อจ้า อันนี้เห็นบ่พี่น้องสังเกต พัชชาจะไม่เอาชิดกัน จะมีช่องไฟอยู่แป๊บหนึ่งเนาะ ช่องไฟนิดนึงพี่น้องจ๋า ช่องไฟพอได้สับหว่างเนาะ เขาเอิ้นบัวคว่ำสับหว่างเนาะพี่น้อง อันนี้ผู้ใดบ่อยากได้สีขาวก็ย้อมสีเอาเด้อจ้า สีผสมอาหารหรือว่าสีย้อมผ้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอามาต้มสีย้อมผ้าแล้วก็เอาลงไปแช่น้ำไว้จัก 30 นาทีก็น่าจะได้พี่น้องจ๋า หรือเป็นสีผสมอาหารก็ได้เด้อจ้า ตอนแรกก็ว่าสิย้อมให้เบิ่งอยู่ พอดีสีผสมอาหารเบิด บ่ได้ไปซื้อพี่น้องจ๋า แล้วเจ้าของก็ไป ขับรถบ่เป็น ขับมอไซค์บ่เป็นพี่น้อง สิเว้าอะไรก็ได้ ไปซื้อเองบ่ได้ ผัวบ่พาไปก็บ่ได้ไปพี่น้องจ๋า เนาะ เว้าตามความจริงนี่แหละพี่น้อง ขับบ่เป็นมอไซค์ ก็เลยไปซื้อหยังบ่ได้ ไปซื้อหยังก็ต้องท่าให้แต่ผัวพาไปพี่น้องจ๋า เรียงไปเรื่อยๆ เลยเด้อจ้า เรียงไปเรื่อยๆ จนทั่วหรือว่าจนอ้อมกระทงเฮาเลยเด้อจ้า นี่ เวลาเอาลงให้คว่ำลงแนวนี้ บ่ให้หงายขึ้นแนวนี้จ้ะ ถ้าเอาหงายขึ้นแนวนี้คือบัวหงาย ถ้าเอาคว่ำลงนี่คือบัวค่ำ บัวคว่ำเด้อจ้า พอชั้นแรกเฮาอ้อมแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเฮาจะเริ่มขึ้นชั้นสองจ้ะ ชั้นสองให้สับหว่างกันแนวนี้เด้อจ้า หว่างที่เฮาเว้นไว้นี่บ่พี่น้อง เอาสับหว่างลงไปเลยชั้นที่สองจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็เสียบตะปูลงไปเหมือนกันจ้า ผู้ข้าสิเสียบตะปูนี่เป็นสองดอกต่อหนึ่งกลีบเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความแข็งแรงเนาะจ้า นี่เพื่อความแข็งแรง ก็จะเสียบสองดอก จะได้อยู่ อันนี้ก็ติดอ้อมไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ๋า สีอันนี้เฮาก็เริ่มอยากแหล่แล้ว เพราะว่าเฮาบ่ได้แช่น้ำเกลือ ถ้าบ่อยากให้สีแหล่พี่น้อง เฮ็ดคือที่ผู้ข้าบอกหั้นแหละพี่น้องจ๋า แช่น้ำเกลือ ซั้นก็ย้อม ย้อมสี มันก็สิบ่แหล่พี่น้องจ๋า มันก็สิกลายเป็นสีอื่นไปเลยนะ อันนี้เสร็จสองชั้นแล้วเด้อจ้า สับหว่างกันเรียบร้อยจ้าพี่น้องจ๋า ต่อไปชั้นที่สาม ชั้นที่สามผู้ข้าสิหงายทางสีขาวนี่ขึ้นอย่างนี้เด้อจ้า แบบนี้เด้อจ้า คว่ำสองหงายหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เสียบลงไปเรื่อยๆจ้า อันนี้จะไม่ใช้ตองเลยนะจ๊ะ จะใช้แต่หยวกกล้วยพี่น้องจ๋า นี่ สาเหตุที่ใช้ตะปูเข็ม เพราะว่ามันค่อนข้างจะหนาพี่น้อง หยวกกล้วยน่ะ มันค่อนข้างจะหนานิดนึง ต้องใช้ตะปูเข็มยาว เนี่ย ยาวๆแนวนี้จ้ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย กระทงจากหยวกกล้วยเนาะจ้า เป็นบัวบานสองชั้นพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นตรงกลางก็ตกแต่งดอกไม้เพื่อความสวยงามพี่น้อง เดี๋ยวผู้ข้าจะให้พี่น้องเบิ่งคักๆอยู่ดอก เบิ่งแนวนี้มันเห็นบ่คักพี่น้องจ๋า มันต้องยกขึ้นสูงกว่านี้นิดนึงเนาะจ้า เดี๋ยวผู้ข้าสิตกแต่งดอกไม้ ดอกไม้มื้อนี้ก็บ่มีดอกดาวเรืองเลยพี่น้องจ๋า พัชชาจะใช้เป็นดอกรักนะคะ เป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ ตกแต่งใส่เพื่อความสวยงามเนาะจ้า ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเลยจ้า นี่พี่น้อง ดอกรักผู้ข้าเฮ็ดแบบนี้เด้อ เสียบ บ่มีดอกดาวเรืองพี่น้อง ถ้ามีดอกดาวเรืองหรือดอกเบญจมาศก็ใช้เสียบเลยก็ได้เด้อจ้า แต่อันนี้บ่มีก็เลยต้องได้ใช้รักประดิษฐ์เด้อจ้า ใช้ดอกรักทั้งหมดสามดอกจ้า ใช้ดอกตูมหนึ่ง แล้วก็ดอกบานแบบนี้สองเด้อจ้าพี่น้องจ๋า นี่ หลังจากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันเสียบเข้าไปกับดอกรักหนึ่งดอกจ้า ตามด้วยดอกรักดอกที่บานแล้วจ้า สอง สาม ใช้เปลือกรักจ้า ต่อตัวที่บานเด้อจ้า เป็นสอง สับหว่างกันจ้า สุดท้ายก็คือดอกรักตูมเด้อจ้า เสียบเข้าไปอันสุดท้ายเป็นสามจ้า นี่ก็จะได้ดอกไม้ประดิษฐ์พี่น้องจ๋า หลังจากนั้นก็เอามาเรียงกันเลยจ้ะพี่น้อง เสียบเรียงกันไปเลย นี่ จนอ้อมเบิดนี่เลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เรียงกันนะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันบัดแล้วเลยพี่น้องจ๋า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะจ้า เพราะว่าผู้ข้าก็บอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยพัดสิว่า ดอกรักทำยังไงคะ เพราะว่าหั้นนะ มันถ้ามีคนบ่ฮู้คนบ่เข้าใจก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ใช้ดอกรักสามดอก ดอกบานนี่สองนี่ ดอกตูมหนึ่งพี่น้องจ๋านี่ พี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะเจ้าค่ะ กระทงจากกาบกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดงามบ่เจ้าค่ะ กระทงบัวคว่ำบัวหงายเนาะพี่น้องจ๋า นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นยังไงสวยงามไหมคะ ติชมกันเข้ามาได้เด้อจ้า พี่น้องจ๋า ข้างในประดับด้วยดอกรักประดิษฐ์เด้อจ้า ดอกรักและก็ดอกบานไม่รู้โรย ใครมีดอกดาวเรืองหรือดอกเบญจมาศก็ประดับได้เลยเด้อจ้า เอาตามความสวยงามเลยจ้า นี่กระทงจะให้เห็นชัดๆ พี่น้อง มันจะเห็นชัดเจนกว่าตอนที่ให้ดูตอนที่ทำเสร็จเนาะจ้า นี่พี่น้องจ๋า กระทงกลีบบัวคว่ำบัวหงายเจ้าค่ะ จากกาบกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้อง สวยงามบ่เจ้าค่ะ ติชมกันเข้ามาได้เด้อจ้า พี่น้องจ๋า หากผิดพลาดประการใดไป ผู้ข้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ คำเว้าคำจาคำใดบ่ม่วนหูเนาะ หรือว่าสอนบ่เข้าใจแนวใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็สิขอตัวลาไปก่อนจ้า พี่น้องจ๋า อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนเด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า